วันนี้นะคะเราก็พามาดูวิธีการเรียงอิฐใส่รถกระบะนะคะ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะจะติดซุ้มล้อนะคะ แต่วันนี้เราก็จะใช้เทคนิคการเรียงทีละก้อนเลยค่ะ เหมือนปูเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวอิฐบล็อกนาโนนะคะ มีเดือยเขี้ยวรอบตัวค่ะ รูกวงตรงกลางใหญ่มากเป็นรูปทรงเฉพาะของเขานะคะ สามารถรับน้ำหนักได้มากนะคะ คนขึ้นไปยืนเหยียบเนี่ยถือว่าสบายเลยนะคะ หนุนวางลูกปูนหนุนของนะคะ หรือแม้กระทั่งนำไปก่อสร้างบ้านค่ะ ก็สามารถวางแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปทำเป็นดาดฟ้าได้เลยนะคะสำหรับอิฐนาโนตัวนี้นะคะ เป็นบล็อกคอนกรีตอเนกประสงค์ค่ะ ช่วยให้เราทำการก่อสร้างได้สะดวกรวดเร็วง่ายดายแข็งแรงทนทานนะคะ วางอิฐก้อนเดียวเหมือนได้ผนังเบิ้ล2ชั้นบ้านจะเย็นเป็นกระติกน้ำค่ะ อิฐตัวนี้นะคะ สามารถนำไปทำบ่อก่อกำแพงแต่งสวนสร้างบ้านงานเฟอร์นิเจอร์ เคาน์เตอร์โต๊ะเก้าอี้เตียงได้นะคะ ปกติแล้วนะคะเราจะจัดขนส่งค่ะ 1 เที่ยวรถ10 ล้อเนี่ยขนไปได้500 ก้อนนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นกระบะคอกเสริมแหนบแบบนี้นะคะ ถ้ารับน้ำหนักได้ 3 ตัน 2 ตันเนี่ย มันก็สามารถบรรจุอิฐไปได้เยอะเลยทีเดียว เนื่องจากบางที่นะคะ บางหน้างานนะคะ รถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้ก็ต้องเป็นรถกระบะนะคะ ขนไปแบบนี้ แต่ก็จะเหนื่อยคนส่งหน่อยนะคะ เพราะว่าจะต้องยกอิฐหลายก้อนนะคะ ซึ่งการเรียงจะไม่ยากเลยค่ะ เนื่องจากมีเดือยเขี้ยวอยู่แล้วนะคะ สำหรับรอบนี้อิฐ100 ก้อนนะคะ ก้อนละ15 โลเท่ากับน้ำหนักรวมตัน 5 ค่ะ วางเรียงเป็นพื้นเรียบนะคะ หากเรียงพื้นเรียบแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถเทิร์นรุ่นครึ่งเรียบที่ขึ้นพาเลทแล้วแบบนี้ได้แล้ว มันก็จะไม่ติดซุ้มล้อแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคการขนส่งง่ายๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอิฐบล็อกนาโนนะคะ บล็อกคอนกรีตอเนกประสงค์เพื่องานก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าจะทำบ้านทำบ่อก่อกำแพงแต่งสวนงานเฟอร์นิเจอร์เคาน์เตอร์โต๊ะเก้าอี้เตียงนะคะ นำตัวนี้ไปเรียงก่อกันนะคะ เป็นงานแห้ง หากได้ความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ เสริมเหล็กก่อคอนกรีตเป็นคสรคอนกรีตเสริมเหล็กระบบคอนกรีตหล่อในที่นะคะ ตัวบล็อกเป็นเหมือนตอม่อเสาเข็มในรูปแบบเลโก้นะคะ ให้อยู่แล้ว สามารถก่อขึ้นมานะคะ ในลักษณะเป็นผนังแบบนี้ ก็จะเป็นผนังคอนกรีตค่ะ เหมือนเราเอารั้วเอากำแพงกันดินมาสร้างบ้านนะคะ เสริมเหล็กก่อคอนกรีตให้มันแน่นปึกได้เลย มี ก่อสร้างปกติ แต่อิฐตัวนี้มีรูกวางตรงกลางค่ะ ใช้แทนไม้แบบได้เลยนะคะ วางอิฐก้อนเดียวได้ผนัง2ชั้น บ้านจะเย็นเป็นกระติกน้ำค่ะ ได้ผนังเบิ้ลโดยที่เราไม่ต้องก่ออิฐ2ครั้งค่ะ เนื่องจากเป็นคอนกรีตล้วนนะคะ จะแข็งแกร่งแข็งแรงอายุการใช้งานยาวนาน 50-100 ปี เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวสำหรับท่านที่ใช้อิฐตัวนี้นะคะ เจ้าของบ้านชอบช่างก็ชอบนะคะทำง่ายทำไว สามารถกันร้อนค่ะ กันไฟ 200 องศาได้นาน 4 ชั่วโมงนะคะ กันกระสุนได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุน 9 มิลลิเมตร 11 มิลลิเมตร แล้วก็ลูกซองเบอร์ 12 อันนี้เรามีทดสอบมาให้แล้ว ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ พิมพ์ได้เลยว่ายิงอิฐใส่อิฐบล็อกนาโนนะคะ ยิงปืนใส่อิฐ นอกจากนี้ด้วยความที่เป็นคอนกรีตแล้วค่ะ เวลาเราก่อผนังขึ้นมานะคะ จบงานแล้วเราจะไม่ต้องฉาบนะคะ ลดต้นทุนค่าปูนฉาบไปอีก ธรรมดาตอนนี้นะคะ ค่าแรงรวมทั้งค่าของปูนก่อฉาบ ตารางเมตรหนึ่งก็หลายร้อยแล้ว ทำสองฝั่ง ก็รวม 500 อันนี้เราไม่ต้องทำเลยนะคะ อุดร่องช่องรูให้เรียบร้อยทาสีได้เลยค่ะ หรือท่านใดชอบสไตล์รอบๆนะคะ ลงน้ำยาเคลือบเงาคอนกรีตใช้งานได้เลยค่ะ ทางสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ของเรานะคะ มีบ้านตัวอย่างให้ชมถึง 3 หลังด้วยกัน คือบ้านเดี่ยวบ้านแฝดห้องแถวให้เช่าค่ะ มีที่กำลังก่อสร้างกำลังตกแต่งแล้วก็แล้วเสร็จนะคะ สนใจวัสดุทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดใหม่นะคะ มาเรียนรู้ดูงานกันได้สำหรับอิฐบล็อกนาโนบล็อกคอนกรีตอเนกประสงค์เลโก้ตัวนี้นะคะ ทางสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์จัดโครงการค่ะหล่ออิฐนาโนได้สร้างบ้านนาโนเป็นนะคะ มีจัดจำหน่ายโมพร้อมสอนนะคะ มีโมสอนผลิตมีอิฐสอนก่อค่ะ มีวิศวกรระดับสามัญวิศวกรโยธานะคะ รับออกแบบเซ็นแบบให้คำปรึกษาในการสร้างบ้านอิฐบล็อกนาโนค่ะ การเรียงก่ออิฐบล็อกนาโนนะคะ ไม่ต้องใช้ทักษะช่างสูงเลย เรียกว่า ก่อเลโก้เป็นนะคะ อิฐประสานได้เนี่ย ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ การสร้างบ้านอิฐบล็อกนาโนนะคะ จะนิยมสร้างบ้านในระบบผนังรับแรงค่ะ ขอเป็นดินเดิมนะคะ ดินแน่นดินรับน้ำหนักได้ 8-10 ตัน เราจะทำฐานแผ่นะคะ ฐานรากตื้น Strip Foundation ค่ะ อาจจะเป็นคานต่อเนื่องนะคะ เป็นเทละปูนหนาๆไปได้เลย เหมือนจอดรถอะค่ะ
เนี่ยเราวางบน
ใหญ่ไม่ต้อง ตัวเล็กแถมแล้ว
ยายเคยใส่ไปนะครับ ยายเคยใส่ไปแล้ว
สวัสดีค่ะที่ท่านเห็นนะคะ ตัวนี้เป็นวัสดุนวัตกรรมใหม่ด้านการก่อสร้างค่ะอิฐบล็อกนาโนนะคะเรียกสั้นๆอิฐนาโนค่ะทำไมถึงเรียกนาโนนะคะ ก็คือเราล้อมาจากคอนเซปต์การสร้างบ้านหลังเล็กได้ด้วยตนเองนะคะ ตัวนี้นะคะผลิตจากคอนกรีตระบบเปียกค่ะ เทคอนกรีตใส่แม่พิมพ์นะคะ แกะออกมาบ่มต่ออีก 15 วัน เพื่อให้คอนกรีตขึ้น strength นะคะ มีความแข็งแกร่งแข็งแรง รับน้ำหนักได้มาก 1 ก้อนรับน้ำหนักได้มากถึง 15 ตันค่ะ สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์เราสต็อกไว้หลากรุ่นหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนเรียบรุ่นฝังบล็อกไฟนะคะ ก็สั่งได้ วันนี้เราให้ชมค่ะสำหรับการขนส่งนะคะ โดยการใช้รถกระบะค่ะ ปกติแล้วรถกระบะนะคะ จะมีพื้นที่เรียบน้อยนะคะ ติดซุ้มล้อ วิธีแก้ไขนะคะ เรามาแบ่งปันความรู้แชร์เทคนิคดีๆ ให้กันว่าวิธีแก้ไขนะคะ คือเรียงอิฐลายก้อนนะคะ ให้เป็นพื้นเรียบแบบนี้เลย
เอาลง
ก่อเรียงแบบเว้นซุ้มล้อไว้นะคะ
เดี๋ยวคิดหลายเอาลงนี้กันออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ว้าย
เออเคยได้ บ้าอยู่ไหน
สวัสดีค่ะคุณเดือนเจ้าขาตัวนี้ไม่ใช่อิฐมอญค่ะตัวนี้เป็นอิฐคอนกรีตนะคะบล็อกคอนกรีตอเนกประสงค์นะคะ ชื่อวัสดุที่บริษัทตั้งเรียกอิฐนาโนนะคะอิฐบล็อกนาโน เป็นบล็อกคอนกรีตล้วนค่ะลักษณะการก่อสร้างจะคล้ายอิฐประสานบ้านดินเลโก้นะคะ เราจัดจำหน่ายเริ่มต้นก้อนเดียวก็แบ่งค่ะแต่ว่าการขนส่งต่างหากคือเรื่องสำคัญปัจจุบันนี้นะคะค่าขนส่งแพงกว่าค่าของอีก ตัวก้อนใหญ่ 65 นะคะรุ่นเรียบ 55 บาทเรายังมีเรียบเล็กด้วยเริ่มต้นที่ 45 บาทค่ะ1ตารางเมตรใช้เพียง14ก้อนนะคะราคาต่อตารางเมตรไม่ถึง 1,000 บาทค่ะ
แม่ออกซ้ายออกฝั่งนู้นเยอะ เอา ไปเอา
รถคอกคันนี้คือรับน้ำหนักเยอะมากๆนะคะมีการเสริมแหนบมาสำหรับการบรรทุกนะคะ ตัวอิฐอยู่เรียบร้อยนะคะในคอกอย่างดีนะคะไม่มียื่นยาวนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาอิฐของเราก่อนได้นะคะมีสต็อกอยู่นะคะอยู่ในไทย พร้อมส่งค่ะไม่ว่ารุ่นก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนเรียบนะคะหรือสั่งผลิตรุ่นบล็อกไฟนะคะใช้เวลา เพียง10กว่าวันค่ะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายด้วย เรียบร้อยนะน้องนะ
รัดน้อยก็ดี กดมันลงน้อย ถ้าล่นผมก็ไปแล้วเขาเรียก มันไม่เอง กระดาษลอง กระดาษลองเชือก ครับเอาสัก สี่ ลองมุม
ไม่ให้มันรัดนะเนาะ
ใช่ครับ
ไปรัดกดมันแค่ล็อกฐานล็อกอะไรมันให้ดี